มุนติ้ว แล้วก็มาทำให้เมฆข้างล่างมันมี circulation ดีขึ้น ก็ทำให้ฝนลงมามากๆถ้าไม่ดีก็ต้องแห่นางแมว แห่แค่ เราเขียนภาษาฝรั่งเพราะว่าจะได้ถ้าแห่นางแมวเดี๋ยวคนเขาบาบัวโร แห่แคท สมัยใหม่ดิ แล้วก็ไม่งั้น ก็ใช้กบ ให้เขา ร้อง หานาย ซึ่งในเมืองไทย กบหานาย ร้องหานายเยอะ นะ เมื่อกบหานายอย่างนี้มันฝนก็ตก อย่างวันนี้มันเป็นฝนราด บ่ายวันนี้เป็นฝนเทียมฝนหลวง ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาใช้บ้องไฟ ไอ้นี่เป็น ไม่ใช่โคมลอย ใช้บ้องไฟขึ้นไป เพราะว่าขึ้นไปไประเบิดข้างบน มันทำให้ เกิดร้อน เป็นอันนี้ แล้วมันลง บ่อยๆที่ภาคอีสานเวลา มันแห้งแล้งเขาใช้บ้องไฟ ขึ้นแล้วลงมา อันนี้วิธีนี้ทำมานานแล้ว ต่างประเทศเขาทำมานานเหมือนกันเขาใช้ ยิงปืนใหญ่ สมัย นานแล้วยังไม่เกิด เราก็ยังไม่เกิด ตอน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรนั้นเขาใช้บ้องไฟเขาใช้ยิงปืน แล้วก็มาตอนหลังก็ใช้บ้องไฟใช้ rocket ใช้จรวดก็ขึ้นไป ก็ แต่ว่า ไม่ทราบว่าแต่นางแมวนี่ที่ไหนที่ไหนที่แอฟริกาที่ ยุโรปก็มีเหมือนกันแห่นางแมว แต่ทำให้ ข้อสำคัญทำให้คนมีกำลังใจ เกี่ยวข้องกับบ้องไฟนี่ ได้เห็นอาจจะเคยเห็นในทีวีมี อินเดียน แดง ที่อเมริกาเขาเต้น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 แล้วก็ร้องวูวูแล้วก็เอาวัสดุอะไรโยนเข้าไป ในกองไฟ โยนเข้าไปในกองไฟก็คืออันนี้ ไอ้นี่ ไอโอดีน ไอ้นี่เงิน silver iodide ไอ้วัสดุอันนี้ถ้า ยิงเข้าไปในเมฆนี่ มันจะทำให้หมุน แล้วก็ทำให้มีจราจร ของเม็ดฝนในนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวก็ลง มาอย่างนี้ แล้วก็ฝนก็ลง ก็หมายความว่าไฟที่ ที่เขาเอาวัสดุโยนลงไปในไฟ เนี่ยโดยมากเป็นเครื่องเงิน มันก็ silver เอาลงไปมันก็ขึ้นไป ก็เขาก็ ถูกต้องตามวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ฉะนั้นไอ้พวกที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ก็อาจจะดูท่าทางเป็นของโบราณโบราณแต่มีเหตุผล ที่จะมาเข้ากับเข้าคนนี้ ส่วนกบนี่ โดยมากเวลากบร้องมันมีความชื้น กบถ้าไม่มีความชื้นเกาะกบเนี่ยเขาไม่ยอมร้อง เขาไม่ไหว ร้องไม่ไหว ก็หมายความว่า ถ้ามีกบร้อง เขาก็ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะทำฝนเทียม
นกน้อยคล้อยบินมาเดียวดาย คิดไม่ไหวกังวลให้มนฤทัยน้อง ขาดหมดบินไร้คนสนิทผู้เคียงครอง หลงไหลไม้ปองคนปราณี ขาดเรือนแหล่งพักพำนักนอนขาดญาติน้องและน้องพี่บากกรรมคนนี้จำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลำนับวันจะเตือนให้ใจต้องคืนคง หากยังลงฟ้าคงยังมืดยังตรมรอ ชีวิตระทมเพราะรอมา จูบจันทร์แจ่มฟ้านภาพงเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดไม่ไหวกังวลให้มนหรือไทยมอง ขาดมนต์บินไร้คนสนิทคู่เคียงครอง หลงไหลไม้ปองของปราณี ขาดเรือเล่นพักพนักนอนขาดญาติบิดาและน้องพี่บาปกรรมคงมีจำทนระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงนับวันจะเตือนให้ใจ คืนคง หากยังโลกฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตรองรอ ชีวิตระทมเพราะรอมา ดวงจันทร์จันฟ้านภาพงเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี สักวันบุญมาชะตาคงดี
We've got the hungry man's blues. You'll be hungry too if you're in this bed. Don't you think that our music is great? We've got the hungry man's blues. You'll be the nail of cheek. We like To eat with you too. That's why we've got the Ashton Blues. We've got the Hungry Man's Blues. You'll be hungry too if you're in this day. Don't you say that our music is grand? We've got the Hungry Man's Blues. You've eaten all of you. We like to eat with you too. That's why we've got the Ashton Blues. We've got the Hungry Man's Blues. You'll be hungry too if you're in this band. Don't you say that our music is grand? We've got the Hungry Man's Blues. You've eaten all of cheese. We like to eat with you too. That's why we've got the Ashton Blues.